สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวดิฉันสวรักษ์คำหวานรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะรัฐบาลคุมเข้มมาตรการปล่อยบั้งไฟใกล้รัศมีสนามบินประเพณีและความปลอดภัยต้องควบคู่กันฝ่าฝืนมีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกระทรวงคมนาคมสั่งการให้กรมท่าอากาศยานเตรียมพร้อมมาตรการและประชาสัมพันธ์มาตรการจุดและปล่อยบั้งไฟพลุตะไลโคมลอยโคมควันหรือวัตถุอื่นๆที่คล้ายคลึงกันขึ้นสู่อากาศยานในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนของทุกปีซึ่งเป็นช่วงเทศกาลบุญบั้งไฟของท้องถิ่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือปัจจุบันมีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปมีการแข่งขันความสูงของบั้งไฟทำให้มีความสูงเพิ่มขึ้นจากเดิมมากและเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่ออากาศยานรวมถึงชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะนายคารมกล่าวว่าเทศกาลบุญบั้งไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันและรักษาความปลอดภัยที่ได้กำหนดไว้ในคู่มือการดำเนินงานสนามบินเพื่อให้ผู้ขออนุญาตจุดบั้งไฟเกิดความรู้ความเข้าใจและแนวทางการปฏิบัติงดจุดและปล่อยบั้งไฟพลุตะไลโคมลอยโคมควันหรือวัตถุอื่นๆที่คล้ายคลึงกันขึ้นสู่อากาศยานในพื้นที่เขตปลอดภัยในการเดินอากาศและพื้นที่เสี่ยงตามแนวขึ้นลงของเครื่องบินและบริเวณโดยรอบท่าอากาศยานเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับอากาศยานและการมองเห็นของนักบินในเขตปลอดภัยในการเดินอากาศค่ะนายคารมกล่าวต่อว่าผู้ใดจะทำการจุดบั้งไฟต้องทำหนังสือขออนุญาตการขอจุดบั้งไฟกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นประจำตำบลอำเภอหรือจังหวัดจากนั้นให้เจ้าหน้าที่แจ้งหนังสือขออนุญาตการจุดให้ท่าอากาศยานใกล้เคียงทราบล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบห้า วันโดยระบุชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อผู้ประสานงานการจุดบั้งไฟอย่างน้อยสองคนพร้อมพิกัดการปล่อยบั้งไฟอย่างละเอียดโดยระบุละติจูดลองติจูดเพื่อนำไปประกอบการออกประกาศแจ้งเตือนนักบินรวมถึงเฝ้าติดตามการติดต่อจากศูนย์ควบคุมการบินตลอดเวลาที่จุดและปล่อยบั้งไฟค่ะหากฝ่าฝืนมีบทลงโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินห้าปี หรือปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และหากมีการทำให้อากาศยานในระหว่างบริการเสียหาย จนไม่สามารถทำการบินได้ หรืออาจเกิดอันตรายต่อความปลอดภัยของอากาศยานในระหว่างบิน ต้องระวางโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หกแสน บาท ถึง แปดแสน บาท ตามมาตรา ห้าสิบเก้าทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติการเดินอากาศ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ รองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำเชิงรุก สี่ จังหวัดภาคอีสาน ได้แก่ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม และร้อยเอ็ด เร่งรับมือน้ำท่วม น้ำแล้ง ฝนทิ้งช่วง พร้อมกำชับทุกหน่วยงานเร่งปรับปรุงแหล่งน้ำ กักเก็บน้ำ นายประเสริฐจันทรวงศ์ทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่กำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในพื้นที่เขตตรวจราชการที่ สิบสอง ณ จังหวัดขอนแก่นและมหาสารคาม โดยในช่วงเช้านายประเสริฐเป็นประธานการประชุม เพื่อรับฟังรายงานความก้าวหน้า การแก้ไขปัญหาต่างๆ ตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่เขตตรวจราชการ สิบสอง ได้แก่จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม และร้อยเอ็ด รายงานปัญหาที่สำคัญของจังหวัด และนายไวทิต โอชวิท ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์น้ำ รักษาราชการแทน รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ รายงานสถานการณ์น้ำ และการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เข้าร่วมประชุม จากนั้นลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ อำเภอโกสุมพิสัย และอำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม นายประเสริฐกล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อขอรับทราบปัญหาและความต้องการด้านน้ำจากผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสี่จังหวัดได้แก่ จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม และร้อยเอ็ด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งยังพบว่ายังมีบางพื้นที่มีความเสี่ยงที่จะประสบอุทกภัย หากมีปริมาณฝนที่ตกสะสมจำนวนมาก อาจส่งผลให้เกิดน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร เขตชุมชน และพื้นที่เศรษฐกิจได้ อีกทั้งขณะนี้ประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว แต่คาดว่าในช่วงปลายเดือนมิถุนายนถึงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ อาจเกิดฝนทิ้งช่วงในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน โดยเฉพาะพื้นที่นอกเขตชลประทาน จำเป็นต้องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำจากสภาวะฝนทิ้งช่วงด้วย จึงได้มอบหมายให้หน่วยงานเร่งดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ประสานจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บูรณาการขับเคลื่อนมาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด อย่างเข้มข้น โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงหรือพื้นที่เปราะบางที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากอุทกภัยและฝนทิ้งช่วง ตามที่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติคาดการณ์ว่าทั้ง สี่ จังหวัดในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคมจะมีพื้นที่เสี่ยงฝนทิ้งช่วง โดยเฉพาะจังหวัดขอนแก่นในช่วงเดือนกันยายน คาดว่าจะมีพื้นที่เสี่ยงฝนทิ้งช่วงสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ อำเภอ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตำบล ซึ่งต้องมีการวางแผนบริหารจัดการน้ำอย่างรอบคอบและรัดกุมค่ะ พร้อมเน้นย้ำให้มีการแจ้งเตือนภาคส่วนที่เกี่ยวข้องล่วงหน้า และเมื่อเกิดเหตุจะต้องเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีสอง ให้กรมชลประทานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย บริหารจัดการน้ำต้นทุนของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลาง โดยวางแผนจัดสรรน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์และเพียงพอกับความต้องการ และให้ความสำคัญกับการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคเป็นอันดับแรก และ สาม ให้จังหวัด กรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งซ่อมแซมหรือปรับปรุงแหล่งน้ำ บ่อบาดาล รวมถึงระบบประปาหมู่บ้านที่อยู่ในความรับผิดชอบ ให้พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามเพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำใน สี่ จังหวัดเกิดความมั่นคง ยั่งยืน และเกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ ให้จังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมความพร้อมด้านต่างๆและจัดทำรายละเอียดเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลโดยเร็ว ด้านนายไวทิตโอชวิทที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์น้ำ รักษาราชการแทนรองเลขาธิการ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวว่า จากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ว่าช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม อาจจะมีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย หนึ่งถึงสอง ลูกโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติจึงได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด ปัจจุบันพบว่า สี่ จังหวัดมีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ สอง แห่งคือ อ่างเก็บน้ำอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น และอ่างเก็บน้ำลำปาว จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อรวมกับอ่างเก็บน้ำขนาดกลางและขนาดเล็กอีกจำนวน แปดพันห้าร้อยสี่สิบสาม แห่งมีปริมาณน้ำรวมกันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุเก็บกัก ซึ่งน้อยกว่าช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะเดียวกันยังได้คาดการณ์พื้นที่เสี่ยงเกิดอุทกภัย ช่วงเดือนพฤษภาคม ได้แก่จังหวัดขอนแก่น เจ็ด อำเภอ เช่น อำเภอบ้านไผ่ อำเภอหนองพอง จังหวัดกาฬสินธุ์ สิบหก อำเภอ เช่น อำเภอดอนจาน อำเภอกุฉินารายณ์ และจังหวัดมหาสารคาม เจ็ด อำเภอ เช่น อำเภอโกสุมพิสัย อำเภอกุดรัง และจังหวัดร้อยเอ็ด สิบเจ็ด อำเภอ เช่น อำเภอทุ่งเขาหลวง อำเภอจันหาร เป็นต้น นายไวทิตกล่าวว่า สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เตรียมแผนปฏิบัติการ และดำเนินการตามภารกิจที่สอดคล้องกับมาตรการรับมือฤดูฝนปีนี้แล้ว เพื่อลดผลกระทบจากปัญหาอุทกภัย รวมถึงวางแผนการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งหน้าด้วย โดยจะติดตามผลการดำเนินการของมาตรการและประเมินสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง พร้อมขับเคลื่อนการสร้างเครือข่ายด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐให้ประชาชนได้เข้าถึงอย่างรวดเร็ว และสามารถเตรียมการรับมือสถานการณ์น้ำปีนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และถัดมาค่ะในส่วนของนายเดชเล็กวิชัย รองอธิบดีกรมชลประทาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังสำนักงานชลประทานที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันประเมินสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำและแม่น้ำสายหลักต่างๆ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในแต่ละพื้นที่ค่ะ รองอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่าจากการรายงานสถานการณ์น้ำล่าสุดพบว่าปริมาณฝนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางเพิ่มขึ้นหลายแห่ง ทำให้ขณะนี้มีน้ำในอ่างเก็บน้ำรวมกัน สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสาม ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหก ของความจุอ่าง ยังสามารถรับน้ำได้อีก สามหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เฉพาะ สี่ เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยา ได้แก่เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีปริมาณน้ำรวมกัน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสอง ของความจุอ่าง สามารถรับน้ำได้อีก หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับสถานการณ์น้ำทั่วประเทศยังอยู่ในระดับปกติเฝ้าระวัง แต่จำเป็นต้องติดตามฝนที่กำลังจะมาเพิ่มในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ จึงได้สั่งการให้สำนักงานชลประทานในพื้นที่ เสี่ยงเฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิด พร้อมบริหารจัดการน้ำในเขื่อนและอ่างเก็บน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ รวมถึงปฏิบัติตาม เก้า มาตรการรับมือฤดูฝนปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ตามมติของคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติอย่างเคร่งครัด และเตรียมแผนการระบายน้ำอย่างเหมาะสม เพื่อป้องกันผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำและพื้นที่เกษตรกรรม ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ เพื่อแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามนโยบายของรัฐบาล และนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ และมาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ นายดนุชาพิชยนันท์ เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เปิดเผยสภาวะเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าในไตรมาสที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ของไทย ขยายตัว สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องจากการขยายตัว สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเมื่อปรับผลของฤดูกาลออกแล้ว เศรษฐกิจไทยในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยายตัวจากไตรมาสที่สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักมาจากการผลิตภาคนอกเกษตรชะลอลง ขณะที่การผลิตภาคเกษตรเร่งขึ้น ด้านการใช้จ่าย การใช้จ่ายเพื่ออุปโภคบริโภคขั้นสุดท้ายของรัฐบาล การนำเข้าสินค้าและบริการ และการสะสมทุนถาวรเบื้องต้น ชะลอลง ขณะที่การส่งออกสินค้าและการบริการขยายตัวเร่งขึ้น นายดนุชากล่าวว่า แนวโน้มเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะขยายตัว หนึ่งจุดสาม ถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ากลางการประมาณการอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการเพิ่มขึ้นของยอดรายจ่ายลงทุนภาครัฐ สอดคล้องกับการเพิ่มขึ้นของกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ รวมทั้งการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของการบริโภคภาคเอกชน ท่ามกลางอัตราการว่างงานและอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับต่ำ และการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการท่องเที่ยวและบริการที่เกี่ยวเนื่อง อย่างไรก็ดีการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยทั้งปียังมีข้อจำกัดจากภาระหนี้สินครัวเรือนและภาคธุรกิจที่อยู่ในระดับสูง และมีแนวโน้มชะลอตัวลงในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ตามแนวโน้มการชะลอตัวของเศรษฐกิจและปริมาณการค้าโลก และผลกระทบจากการดำเนินมาตรการทางการค้าของสหรัฐ รวมทั้งความเสี่ยงจากความผันผวนในภาคเกษตรทั้งนี้คาดว่าการอุปโภคบริโภคจะขยายตัว สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และการลงทุนภาคเอกชนลดลง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าการส่งออกในรูปแบบดอลลาร์สหรัฐขยายตัว หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ในช่วง ศูนย์จุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุล สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นายดนุชากล่าวว่าแนวทางบริหารนโยบายเศรษฐกิจมหภาคในช่วงปีที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควรให้ความสำคัญดังนี้ หนึ่ง การเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ โดยมุ่งเน้นการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงบประมาณกันไว้เบิกรวมปีไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ โดยเฉพาะโครงการโครงสร้างพื้นฐานควบคู่กับการเพิ่มศักยภาพทางการคลังเพื่อรองรับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลก สอง รับมือมาตรการกีดกันทางการค้า ทั้งดำเนินการเจรจาการค้าและการลงทุนกับสหรัฐ ลดการเกินดุลการค้า ส่งเสริมการส่งออกสินค้าที่มีศักยภาพ ขยายตลาดใหม่ เร่งเจรจา เอฟ ที เอ และดึงดูดการลงทุนโดยเน้นการร่วมลงทุนและการถ่ายทอดองค์ความรู้ พร้อมทั้งส่งเสริมการบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนและช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ สาม ปกป้องภาคการผลิตจากการทุ่มตลาดและการใช้นโยบายการค้าที่ไม่เป็นธรรม โดยปรับปรุงการตรวจสอบสินค้านำเข้าให้เข้มงวด เพิ่มมาตรฐานผลิตภัณฑ์และบทลงโทษ ปราบปรามการลักลอบนำเข้า ตรวจสอบการทุ่มตลาดและมาตรการทางการค้าที่ไม่เป็นธรรม สนับสนุนช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ สามารถเข้าถึงกระบวนการยื่นคำขอและไต่สวนการใช้มาตรการภาษีตอบโต้การทุ่มตลาด การอุดหนุนและมาตรการปกป้องจากการนำเข้า และป้องกันการแอบอ้างถิ่นกำเนิดสินค้า สี่ ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี โดยเน้นการสร้างรายได้ ยกระดับศักยภาพการผลิตควบคู่กับการสร้างความตระหนักรู้ มาตรการช่วยเหลือหนี้สิน เพื่อให้ เอส เอ็ม อี สามารถปรับโครงสร้างหนี้ได้ ห้า ดูแลภาคเกษตร ทั้งเตรียมมาตรการรองรับผลผลิต สนับสนุนการบริหารจัดการน้ำ การฟื้นฟูแหล่งน้ำ และการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มผลิตภาพ หก สร้างความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยว เน้นการสร้างความปลอดภัย เตรียมความพร้อมด้านสนามบิน การตรวจคนเข้าเมือง โครงสร้างพื้นฐาน และการจัดการสิ่งแวดล้อม นายดนุชากล่าวว่า จากสถานการณ์เศรษฐกิจในปีนี้ ยังมีความไม่แน่นอนเรื่องของการเจรจาการค้า หลังสหรัฐขึ้นภาษี การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน รวมทั้งเศรษฐกิจของประเทศเกิดใหม่ ที่ยังมีความไม่แน่นอนสูง ขณะที่ในประเทศมีความเสี่ยงจากเรื่องของหนี้สินครัวเรือน คุณภาพสินค้าเชื่อว่าต้องจับตาและมีการแก้ไขปัญหา เพื่อไม่ให้มีการเพิ่ม เอ็น พี แอล ภาคเกษตรยังคงเจอกับความไม่แน่นอนเรื่องของสภาพอากาศ ที่อาจจะมีปัญหาในแง่ของรายได้ ภาคเกษตรมากขึ้น ดังนั้นแนะนำให้ภาคธุรกิจและภาคประชาชนมีการปรับตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์มากขึ้น รวมถึงการบริหารค่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวังค่ะ นี่ก็คือสภาวะเศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการเปิดคลื่นคุยข่าว ถ้าหากคุณผู้ฟังทุกท่านต้องการจะฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทย สำหรับในวันนี้ดิฉันสวรักษ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทย กำหนดจัดการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีชื่อชุดการแสดงว่า Sea of Love ในวันจันทร์ที่ เก้า มิถุนายน และวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการแสดงและร่วมสมทบทุน โดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย ทั้งนี้ผู้บริจาคสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ เราช่วยกาชาด กาชาดช่วยเรา